สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยนะคะ และวันนี้ค่ะดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ เดินทางมาที่หมู่บ้านชาวไทยมุสลิม หมู่ที่ แปด ตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่อุดรหมันมณีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่คะต้องให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังละค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้ใหญ่อุดรเป็นเกษตรกรขยายผลทำเกษตรแบบผสมผสานของทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีรายได้ที่มั่นคงจากการจำหน่ายผลผลิตต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยผลผลิตเยอะมากเลย ในพื้นที่นี้กี่ไร่คะผู้ใหญ่
ทั้งหมดเนี่ยห้าไร่ครับ
ห้าไร่
เป็นที่ใกล้น้ำห้าไร่แต่ที่ผมทำเนี่ยแค่สามไร่ครับทำไม่ถึงห้าไร่
อืม ค่ะ อ๋อยังใช้ไม่เต็มพื้นที่ยังเยอะขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
พวกผลผลิตต่างๆเนี่ยค่ะทราบว่ายังมีการต่อยอดเอามาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆออกจำหน่ายด้วยอยากให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับจริงๆที่ผมทำเนี่ยก็ทำตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านทำแบบปลูกพืชผสมผสานการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาในพื้นที่เดียวกันนะครับบางทีบางครั้งถ้าเราจะขายเป็นของสดไปเลย
ค่ะ อือฮึ
บางทีบางครั้งมันอาจจะซ้ำซ้อนหรือว่าตลาดทั่วไปก็มีเราก็มาแปรรูปครับมาแปรรูปอย่าง
ค่ะ
พวกปลาที่เราได้เข้ามาครับเราเลี้ยงไว้เนี่ยเราก็ขึ้นมาทำเป็นปลาแดดเดียวแล้วทอดทอดแล้วก็ไปขายถึงบ้านเลยถึงมือคนกินเลยไม่ต้อง
อืม
คือกินได้เลย
อันนี้เสิร์ฟเลย
ครับ
โอ้โหนะคะนอกจากปลาแดดเดียวแล้วยังมีอะไรอีกคะเห็นบอกว่ามีทำเค้กกล้วยหอมด้วย
ใช่ครับอันนี้เราก็ปลูกกล้วยหอมไว้ถ้าเราขายเป็นเป็นเป็นหวีละถามว่ามันก็เกลื่อนตลาดมีแล้ว
ค่ะ
เราก็มาแปรรูปอยากแม่บ้านผมทำขนมเก่งมากครับก็เอามาเป็นขนมเป็นเค้กกล้วยหอมส่งตามที่ห้องประชุมต่างๆหรือว่าใครมีงานก็สั่งมาแล้วก็ทำจำหน่ายส่งร้านค้าบ้างครับ
ค่ะ อืมก็คือผลผลิตจากในพื้นที่เกษตรผสมผสานของเรา
ครับ
ทราบมาว่าล่าสุดเนี่ยยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเห็นบอกว่าตอนนี้วางจำหน่ายแป๊บเดียวก็หมดมีออเดอร์สั่งมาตลอดเลย
ก็คือจริงๆที่ผมทำเนี่ยมันหลากหลายอาชีพครับเพราะว่าอาชีพที่เราเลี้ยงเนี่ยมีมีไก่ไข่มีไก่พื้นเมืองไก่เขียวห้วยทรายแล้วก็แพะเนื้อด้วยแพะนมด้วย
ค่ะ
คือจริงๆล่าสุดเนี่ยครับก็เป็น งานปศุสัตว์ครับงานปศุสัตว์มาส่งเสริมให้เราเลี้ยงไก่เขียวห้วยทรายไว้ เมื่อเลี้ยงไว้ถ้าเราขายเป็นกิโลก็กิโลละแปดสิบบาทนะครับถ้าเรามานั่งขายกิโลแปดสิบบาทมันก็ เหมือนว่าทั่วไป ก็มีการแปรรูปครับมาทำเป็นข้าวมันไก่เขียวห้วยทรายอันนี้ก็ไก่เขียวห้วยทรายก็มีที่นี่ที่เดียว
อืม ค่ะ
ที่อื่นไม่มีครับขึ้นชื่อว่าไก่เขียวห้วยทรายต้องมีที่นี่แล้วก็ใครจะกินไก่เขียวห้วยทรายก็ต้องมาที่นี่
อ่า
เราก็ รวมกลุ่มกันตั้งเป็นกลุ่มทำเป็นข้าวมันไก่เขียวห้วยทราย
ค่ะ
จัดจำหน่ายครับ
ค่ะ อ่ะอันนี้พูดถึงเรื่องของกินมีทั้งของคาวของหวานขนมมีเรียบร้อยแล้วทีนี้ในเรื่องของใช้มาต่อยอดตอนนี้เห็นบอกว่าเรื่องของแชมพูแชมพูนี่ก็กำลังฮอตฮิตเลยแชมพูประคำดีควายตรงนี้เราได้มีการ
ครับ
เรียนรู้หรือว่ามีการไปหัดทำแชมพูมาจากไหนคะ
ครับจริงๆตรงนี้ พวกผมเองก็ไม่มีองค์ความรู้หรอก ผมได้ ไปพูดคุยกับท่านผอ.ศูนย์ผอ.ศูนย์ท่านได้ใช้แชมพูประคำดีควายแต่มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีวางตามท้องตลาดมีก็แพงมาก
ค่ะ
ท่านก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ของศูนย์ไปอบรมเอาองค์ความรู้มาแล้วก็ ผมเองก็จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ก็ได้เอาสมาชิกในหมู่บ้านหมู่แปดแห่งเนี้ย รวมทั้งผมด้วยขึ้นไปอบรมแล้วก็ได้ทำแชมพูประคำดีควายนะครับทำแล้วก็ได้ลองเอามาทดลองใช้
ค่ะ
ตอนนี้ ติดชาร์จแล้วครับ
ติดชาร์จ
ขายขายได้ทั่วทั่วทั้งประเทศแล้ว
<laughs> อืมค่ะเรื่องของแชมพูประคำดีควายอันนี้เป็นพืชสมุนไพรที่มันมีอยู่ในพื้นที่บ้านเราหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วประคำดีควายเนี่ยมัน อยู่ส่วนมากมันอยู่ทางอีสานนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราได้เรียนรู้ได้ผอ.ได้นำมาใช้ มันเป็นสมุนไพรที่ดีต่อหนังศีรษะมากเลยก็นำมาแจกจ่ายนำต้นมาแจกจ่ายให้สมาชิกได้ปลูกปลูกแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สรรพคุณของสมุนไพรประคำดีควายเนี่ยมันช่วยแก้เชื้อราบนหนังศีรษะแล้วก็
อ๋อ
ทำให้ เมื่อไม่เป็นเชื้อราผมเราก็ไม่ร่วงใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีความ เขาผสมขิงไปด้วยครับตรงนี้มันก็ไปช่วยในในกลิ่นหอมด้วยครับ
อ่าอันนี้เป็นสรรพคุณของประคำดีควายที่เราได้เรียนรู้มาจากศูนย์ศึกษาห้วยทรายแล้วก็มาทำเป็นแชมพูนะคะตอนนี้เรื่องของการทำแชมพูค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะมาทำคือต้องไปเรียนที่ศูนย์หรือว่าเจ้าหน้าที่มาแนะนำถึงบ้านคะ
จริงๆเราไปทำกันที่ศูนย์ครับ
อืม
ไปทำที่ศูนย์รวมสมาชิกไปทำ
ค่ะ
ครับไปทำที่ศูนย์ตรงไปฝึกอบรมประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็ทำแชมพูเป็นแล้วก็กลับมาทำด้วยกันตอนนี้มีสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มที่ร่วมกันผลิตแชมพูกับเรากี่คนคะเนี่ยผู้ใหญ่
ครับ ครับ ก็กลุ่มหนึ่งสิบคนครับ
สิบคน
สิบคนครับ
เป็นการชักชวนยังไงกันบ้างคะ
จริงๆแล้วผมประกาศประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวแต่ทีนี้ความสมัครใจของลูกบ้านนะ บางคนก็อาจจะไม่ไม่เข้าใจว่าทำแล้วจะได้อะไรทำแล้วจะมี มีรายได้ไหมก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ชี้แจงว่าถ้าทำแล้วจะมีรายได้จากตรงนี้มีปันผลเราไม่ได้ชี้แจงครับแค่แนะนำให้ไปทำ
ค่ะ
ทดลองทำก่อน
ค่ะแล้วเรารวมกลุ่มกันมานานยังคะเนี่ย
จริงๆของผมเนี่ยตั้งเป็นกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านชาวไทยมุสลิมเชิงอัตลักษณ์การท่องเที่ยวประมาณนี้ครับ ตั้งไว้แล้วเพราะว่าของผมมีทำนมแพะสบู่นมแพะทำพวกนี้อยู่ด้วยครับ
อืมก็
นมแพะพัชไลด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่
ครับ
ทำขึ้นมาเสริมในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรา
ใช่ครับ
แล้วการทำงานของกลุ่มค่ะเรามีสมาชิกกันอยู่สิบคนใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยเรามีการแบ่งหน้าที่การทำงานยังไงกันบ้างคะ
ก็จริงๆตามการทำประคำดีควายแชมพูประคำดีควายเนี่ยก็จะมี มีการตั้งแต่ขบวนการตั้งแต่ต้ม ต้มลูกประคำดีควายแล้วก็เอามากองเอามาต้องตั้งทิ้งไว้เป็นอาทิตย์นะครับแล้วก็เอามากรอกใส่ขวดเอาไปซีลเอาไปอะไรก็มีขบวนการแบ่งหน้าที่การทำครับเพราะมีการติดสติ๊กเกอร์ด้วยมีการซีลขวดด้วยก็แบ่งแบ่งหน้าที่การทำ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราทำผลิตภัณฑ์เสร็จนำไปจำหน่ายที่ไหนบ้างแล้วได้รับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆตรงนี้ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีสำหรับพวกผมครับเพราะว่าธรรมดาแล้วเราทำเนี่ยเราต้องลงโซเชียลเราต้องไปขายท้องตลาดเองแต่ตัวเนี้ยศูนย์ห้วยทรายเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเปรียบเสมือนแม่ของพวกผมเนี่ย รับหน้าที่การตลาดให้ด้วย
อ๋อค่ะ
ครับรับหน้าที่การตลาดก็คือความมั่นใจของคนทั่วไปเมื่อศูนย์ขายเนี่ยผลิตภัณฑ์จากศูนย์ต้องเป็นของดีแน่นอนแล้วก็ของที่มีคุณภาพ และส่วนหนึ่งของพวกผมก็มีหาการตลาดเองด้วย พวกผมก็มีเพื่อนๆพวกพวกพ้องๆก็นำไป โฆษณาแล้วก็ขาย นำไปขายด้วยส่วนหนึ่งส่วนมากจะเป็นจากศูนย์ส่วนมากกว่าครับ
เอาไปตั้งจำหน่ายที่อาคารผลิตภัณฑ์ของศูนย์
ครับ
ผลตอบรับเป็นไงคะตั้งแต่เอาไปจำหน่ายมาทำทันไหมคะ
ดีมากครับตอนนี้เดือนละห้าร้อยขวด
ว้าว
ครับที่จำหน่ายอยู่
จำหน่ายได้เดือนละห้าร้อยขวดโอ้โหก็ถือว่าเป็นเป็น
ครับ
เรียกว่า ประสบความสำเร็จขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราทำกันในกลุ่ม
ครับ
ชาวบ้านของเรานะคะแล้วอย่างนี้จะมีการต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์แชมพูอีกไหมคะจะเพิ่มส่วนผสมอะไรลงไปนอกจากขิงอีกไหมคะ
คงไม่หรอกครับคงเอาสูตรนี้เป็น จุด สูตรนี้เป็นสูตรที่มั่นคงแล้วแล้วมีอย่างเดียวเราจะทำให้ได้อย.
อ่าค่ะ
ทำโรงงานทำเป็นเป็น โรงผลิตที่ได้อย.พอได้อย.ทีนี้เราสามารถที่จะส่งได้ทั่วประเทศเลยครับ
อ่าค่ะนั่นคืออนาคตต่อไป
ครับ
ซึ่งอีกไม่นานเราก็จะพัฒนาได้ถึงขั้นนั้นแล้วนะคะตอนนี้อยากให้ผู้ใหญ่อุดรค่ะได้สรุปถึงประโยชน์ความรู้ต่างๆองค์ความรู้ต่างๆที่เราได้รับมาจากศูนย์ห้วยทรายให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับใกล้แล้วครับ ครับจริงๆแล้วการที่เราได้รับประโยชน์จากศูนย์เนี่ยศูนย์เนี่ยเป็นตัวแทนจากพ่อหลวง นะครับ องค์ความรู้ทั้งหมด ที่พระองค์ท่านมีเนี่ยท่านก็จะมาถ่ายทอด ลงสู่ศูนย์ห้วยทรายศูนย์ห้วยทรายก็จะมีการอบรมต่างๆให้เกษตรกรได้ไปอบรมผมเองก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ได้ไปอบรมกับศูนย์ห้วยทรายมา หลายเรื่องนะครับหลายเรื่องหลายราวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อง เกษตรผสมผสานหลายๆหลายๆเรื่องราวครับก็ได้นำองค์ความรู้ไม่ว่า หลายๆอย่างเนี้ยได้มา ปฏิบัติได้มานำมาใช้แล้วก็บอกลูกบอกหลานแล้วก็นำมาบอกลูกบ้านด้วยครับ
ซึ่งมันทำให้เราอยู่ได้อย่างมั่นคงในพื้นที่ตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆเดี๋ยวนี้ทำเกษตรเชิงเดี่ยวเราก็ผ่านกันมาหมดแล้วปลูกพืชล้มลุกเลี้ยงโคนมเป็นเชิงเดี่ยวแต่พอเรามาทำเป็นเกษตรผสมผสานนี่เรามั่นใจว่าเรามีของในไร่ที่ปลอดภัยกินแล้วก็แจกจ่ายลูกบ้าน แจกจ่ายกับเพื่อนบ้านเหลือจากนั้นเราก็ขายเราทำให้เรามีความสุขนะครับทั้งหมดนี้ต้องต้องขอบคุณพ่อหลวงเป็นอย่างมากเลยที่ ถ่ายทอด องค์ความรู้ให้กับศูนย์ต่างๆศูนย์ก็เปรียบเสมือนคนที่สอนให้เราตกปลา ว่าใช้เหยื่อยังไงเราก็มาตกปลาเองตรงนี้ก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างมากครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่อุดรหมันมณีนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวให้เราได้ทราบกันนะคะผู้ใหญ่เป็นเกษตรกรขยายผลทำเกษตรแบบผสมผสานของทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ